สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ นี่ตอนเที่ยงของวันที่ 9 นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ โอ้บะกอสุก บะกอน้อยสุกบะกอเฮิมนะครับ ยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับ เอาตามมาทำไมโค นี่มาหาเก็บผักครับพี่น้อง มาหาเก็บผัก ก็จะทำผัดกะเพรานะครับ มาหาเก็บกะเพราหน่อย นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างทางนี่นะครับ นี่เด็ดเอาเด็ดเอาเลย ทำผัดกะเพราเครื่องในนะครับ ตามมาทำไมโค ตอนเที่ยงๆนะครับ พอดีต้มเครื่องในไก่ไว้นะครับ ก็จะมาเก็บผัก ไปทำ กะเพราเครื่องในนะครับ กินแซ่บๆตอนเที่ยงนะครับ โอ้อากาศร้อนครับวันนี้ อากาศร้อนนะครับ แต่ว่ากลางคืนกลับหนาวนะครับ ช่วงนี้จะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับ พามาเบิ่งสวนพี่น้อง ดูสวนมาดูกล้วย มาดูกล้วยไอ้นี่ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร นี่ ลูกใหญ่มากนะครับนี่ น่าจะมีประมาณ 10 กว่าลูกนะครับ 10 กว่าลูกอย่างเก่งก็ ไม่เกิน 20 ลูกนะครับ บักใหญ่เลยนะครับ โอ้ว่าจะมาเก็บผักหวานหน่อย สงสัยยายเอ็มออนเก็บก่อนแล้วนะครับนี่ต้นผักหวานนะครับ อายุประมาณ 6-7 ปีนะครับ ได้เก็บกินแล้วพี่น้องเลย นี่อีกต้นหนึ่ง เนี่ยครับ ต้นผักหวาน นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นมะแขวนนะครับ เป็นต้นมะแขวน แต่ว่าลูกเล็กๆนะครับลูกมันไม่ใหญ่ ได้กะเพราเดี๋ยว เก็บกะเพราเพิ่มดีกว่า นี่ เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ทำกะเพราเผ็ดๆกิน ก็จะไปเก็บอันนั้นต่อ ไอใบหอมนะครับ เก็บใบหอม โอ้ แดดร้อน ร้อนมาก ร้อนมาก นี่แหละพี่น้องเอ้ย เก็บเอาหน้าบ้านนี่แหละครับ ไม่ได้ไปเก็บเอาไหนไกลนะครับ โอ้ นี่ใบแมงลัก ผักอีตูนะครับ กำลังเกิดเลย เก็บใบหอมนิดนึงนะครับ พักนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าไม่มีคอนเทนต์เลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายลงนะครับ ซึ่งต่างจากไอ้สมัยก่อนมากนะครับ สมัยก่อนนี้ลงทุกวันเลยนะครับ ลงทุกคลิป ประกอบกับยอดคนดูน้อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะมีกำลังใจทำเท่าไหร่นะครับ วันนี้นึกครึ้มๆ นะครับ ก็เลยจับกล้องมาถ่าย อีกสักนิด อีกนิดนึง ส่วนมากหอมมันจะเป็นดอกแล้วนะครับนี่ ต้นหอมนะครับ แถวบ้านผมเรียกต้นหอมบัวนะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกว่าอะไรนะครับ โอ้ ร้อนจนแสบหลังเลยพี่น้องเอ้ย ร้อนมาก ร้อนมาก โอ้ เจอแล้ว นี่ โอ้ มะเขือเทศ นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเก็บไปทำส้มตำนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก็บผักกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนทำตอนอะไรเนี่ยคงไม่สะดวกทำให้ดูนะครับ เพราะว่าหิวมากนะครับ โอเค พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ